เรา craft เป็น torch ธรรมดาก่อน จากนั้นเราก็จะมา craft เป็น torch แบบนี้นะก็คือไม้แท่งสองอัน แล้วก็ torch อันหนึ่ง แล้วก็หมวกเนี่ยใช้เหล็ก เหล็กเนี่ยเอ่อห้าก้อนแล้วก็ torch อันหนึ่งนะครับ ก็จะได้หมวกแล้วก็ torch มาถือนั่นเอง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำ add-on ที่ ดีกว่านี้มามาไม่ได้เขาไม่ได้เรียกว่าแจกหรอกเขาเรียกว่าเออนำมา ให้ทุกคนได้รู้ว่าเออเนี่ยมันมีแบบนี้ด้วยแบบจะได้ไม่ต้องหายากนะมาค้นหาใน YouTube แล้วก็จบเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ